ทำอะไรกันคะ
กำลังจะกินขนมจีนของแม่มาลาเมียคุณเท่งเถิดเทิง
เอาเหรออันนี้เหรอของ
อุ้ย
อันนี้เป็นฝีมือเป็นน้ำยายิ่งลักษณ์
เขาเหรอ
น้ำยาอะไรครับยิ่งรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดู
น้ำยาปูฮะ
เอาน้ำยาปู
โอ้ยอะไรของพี่เนี่ย
ก็อะไรนะก็ตลกอะครับแหม
อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูชัดๆหน่อยอืม
นี่เป็นไง
เนื้อปู
แหมรสชาติเนื้อเนื้อปู
อุ้ย
นี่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 
คล้ายๆกระดาษทิชชู่
นี่นี่นี่เนื้อปู
น้ำยาปู
อ่ะพี่หลุยพี่หลุยดูพี่หลุย
ฮะ
ของเขาดีพี่ก็จะไปตลกอะไร
กิน
ไม่ใช่มันข้นเกินไปเหมือนใส่กระดาษทิชชู่ลงไปเหมือนตลาดประตูน้ำอะไรกัน
ของเขา มันมันก็ต้องใส่บ้างเพื่อให้มันซับน้ำ
พี่ พี่ชิมหรือยัง
อ่าอ่าอ่าอันนี้นะตลาด
เออ ไม่
โอ๊ย
แท่ง
หน้าไม่ดีแล้วพูดดีๆด้วย
โอ้ยสวัสดีครับคุณ
ย้อนแสง
ตู้
เฮ้ย
โอ้โหเล็กตู้
ไอ้ตู้
ไม่ใช่
อะไร
เท่ง
ฮะ
คุณ
ผมเท่งครับ
พี่มาฝั่งนี้
ไอ้ตู้ ที่เดินอยู่หน้าวิลล่าดาราเมื่อก่อนอยู่
โอ้นะคณะชูศรีคณะชูศรีเนี่ยคนละ
โอ้คุณจำคนผิดแล้วเนี่ย
อิสระ
คน
เออจำผิดคนแล้วคุณ
โอ้ไอ้หน่อย
เออ
อ๋อเหรอไอ้น้ำหวาน
โอ้โหจำเยอะเลย
อะไรเนี่ยอะไรกินอย่างเดียวเนี่ยฮะ
นะครับ
ไอ้ไอ้นั่นมันสีเขาอยู่คณะสีแดงแล้วเพื่อนไอ้คนนั้น
อันนี้นะท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ขนมจีนน้ำยาปูและก็แกงเขียวอือ
เขียว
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 หวาน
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 เขียวหวานเนี่ยนะ
โอ้ย
ครับไหน
แล้วก็มีน้ำยาป่าเนี่ย
เก่งขิว
ไหน
ฝีมือแม่มาลาเป็นที่
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อน
รู้จักกันดี อร่อยแน่นอนแต่ที่ตลาดแท่งก็ต้องไปตลาดเจ๊งไปแล้วนะครับ
อืม
อยู่ป่ะ
แกงเขียวหวานที่ไหนบัวลอยไก่
อืม
ไอ้เหี้ยใครทำน้ำตาลหกลงไปบ้างวะ
อ่ะพี่เทพพี่เทพชิมอยากดูพี่เทพชิมดีว่าเป็นไงค่ะ
อ่ะแกงเขียวหวาน ดู นี่น้ำยาน้ำยาปูนะครับ
ยาปูอร่อย
ค่ะ
ปูปูอะไร
อร่อย
อ่าเออ
ปูยิ่งรัก
เดี๋ยวสำลัก
อือ
เป็นไงคะ
เฮ้ย
อ่ะดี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 
อร่อยอย่างนี้ไม่น่าเจ๊งได้เลย
เรายังไม่เจ๊ง
คุณเท่งครับอันนี้ไอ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 ้มะม่วงเบาไอปีโบของคุณเทพสีสีใสเป็นไงครับ
มะม่วงเบา กะปิโว เออว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมาจะได้
เบามากอ่ะ
เหรอ
ฝากไปให้ไอ้คุณหนูมาลาหน่อย
โอ้จะลอยเบาจัดเลย
มะม่วงเบา
โอ้
โอ้กะปิ
คน อยู่กับสามชานะเล่นแค่นี้ก็ตลกแล้วอะนะ
อืม
เออ
ยืนขึมๆตาลอยๆนะ
เหมือนชา
อุ้ย
ถูกกระถูกถูกกฎหมายนี่
จริง จริงเหรอ
ถูกกฎหมายแล้ว
เปิดเผยได้นะ
เนี่ยเนี่ยเออ
ไปเราไปข้างในก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสักสองคำดีเขาอร่อยจริง
ได้ได้ ใส่กระเท่งก่อน
อ๋อเดี๋ยวเอางั้นเลยเหรอ
ได้ใส่กระเท่งก่อน
คุณไม่เหลือไว้ให้เลยเหรอ
อ้าวไม้อยู่ไหน
ทำเอ้าทำอะไรกันน่ะมาทำอะไรกัน
แต่ว่าติดไปเล่นใช่ไหม ติดกล้องแล้วติดกล้องแล้วสบายใจได้
ทำไมอ่ะไปไหนไม่ได้เลยเหรอเขาว่าคุณออกจากบรรัศมีบ้านห้าสิบเมตรนี่ จิตต้องฝัง จี พี อาร์ เอส เนี่ย จี พี เอส ไอตัว
อืม กินกินนะกินก่อน
ไม่ใช่เมื่อก่อนไม่ถึงขนาดนี้นะทำไมคุณไปทำอะไรให้เขาจับได้ตลอดเนี่ย
ไอ้เหี้ยจะบอกว่าเดี๋ยวไม่ตายดีก็ตายมาแล้วด้วย
นะมันยังไงทำไม่แนบเนียนเหมือนเหมือนพี่ใหญ่เลยอ่ะ
คนเขาอ่ะคนเขารักครอบครัวเขาก็ดีอยู่แล้วพี่ไม่เหมือนพี่หรอกพี่ก็
กินนะ
ไม่ใช่ผมสงสัยว่าไม่ได้เจอตั้งนานแล้ว
พี่ พี่อย่าไปพูดมากนะมะมะม่วงพี่เขายังไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ยพี่เท่งยังไม่พูดสักคำเลย
อืม
โอ้ยไม่เป็นไรของของ
นะมะม่วงเบาอ่ะ
พี่อย่าลืมนะ
ของผมส่งออนไลน์เออ เดี๋ยวฝาก
อันนี้พี่เล่นกับมันก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันเล่นแล้วพี่จะท้อ
นะ เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวนี้นี่นี่เดี๋ยวเขาเล่นกะปิโวแล้วเขาดูกะปิโวหน่อย
ใช่ นี่ผมไม่กล้าพูดอะไรเลยอ่ะ
นี่ พี่กลัวใช่ไหม
ใช่และปากไอ้พวกนี้ด้วย
ไม่ไม่เคยกิน
ไม่ตัวเองไปทำอะไรมาจะต้องกลัวด้วย
เอ้ย
ไม่ได้กลัวหมายถึงว่าเรื่องเรื่องกับข้าวอาหารเราก็ทำอาหาร
เคยกินยัง ลองไหม
ยังยังพี่เดี๋ยว
ขายไง
กินอิ่มมาเดี๋ยว เดี๋ยวจะพักก่อนเลย
คุณหนูเป็นไงคุณหนูสบายดี
โอ้สบายอยู่แล้วโอ้โห
อ่าให้ให้
เหรอลำบากก็เราเนี่ยนะ
ให้ถามเอ่ออะไรนะสารทุกข์สุขดิบอ่ะพี่หลุยกินไปตามสบายพี่เทพกินเลยพอละหนูขี้เกียจถ่ายแล้ว
อร่อยจริงอร่อยจริงครับ
ไม่ใช่ครับอ่าคุณนายมด
พี่ไม่มีสักมุกเลยอ่ะ
อ้าวไปแล้วมาไงเมื่อกี้ไง
อืม
อ้าว
เอามุกอะไรอ่ะ
คนจะมองว่าเราแค่เป็นตลกแล้วทำกับข้าวแล้วแบบเอ้ยทำกันแบบตลกหรือเปล่า
อ่าอ่า อ้าวเราต้องพูดก่อนว่า
เอ้ยแล้วมันต้องอร่อย
แต่อร่อยจริงอีกที่หนึ่งอุดมซีฟู้ดสาขาหทัยราษฎร์
อย่า
อุ้ยเหรอ
ยังอยู่นะครับท่านอย่าคิดว่าเจ๊งนะครับยังอยู่ นะ
แต่ผมเปิดมาห้าปีแล้วพี่ยังไม่เคยไปอ่ะไอ้เท่งไปแล้วอ่ะ
เออนั่นไง
เออไอ้เท่งหามันดูมันไปแล้ว
ก็ใครไปแล้วไปแล้วก็บอกว่าไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ไปอีกเลย
แล้วมันก็ไปครั้งเดียวจริงๆ
เออไอ้แจ๊ก็บอกครั้งเดียวก็ไม่ไปขนาด
อ่าแล้วอ่าแต่มันก็ยังไปแต่พี่อ่ะอยู่ใกล้บ้านผมด้วยแต่พี่ไม่ไปเขาอยู่นู้นนครนายกเขายังมา
อ่ะ
เอาถ้างั้นบอกร้านอีกทีที่ไหนคะ
อ่าเบียร์ไทยราชปากช่องบางแสน
อุดม โอ้โหไอ้เหี้ยอาหารก็อย่างนั้นเสือกเปิดหลายสาขาสิ
เปิดเยอะๆเลยใช้ได้ทยอยปิดได้
เออต้องแบบ
เออ
ตลาดแท่งวิลเลจใช่ไหม
วินเทจ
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 เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ยังอยู่ ปิดแล้วอ่ะก็สมควรปิดปิด
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว
ปิดไม่ไม่ปิดพักผ่อน
เปลี่ยนเป็นอะไร
เปลี่ยนเป็นสถานีเท่ง
สถานีแท่งที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยตรงพระรามห้า
ใช่เพราะว่าอันนี้ที่ของเราเลย
เออ
เอาเหรอ
เป็นที่ของเรา
ซื้อที่เลย
เปิดวันไหนบ้าง
เจ็ดไร่
เปิดเมื่อไหร่เนี่ย
ผมจะปีหน้าพี่
แล้วปิดเลย
กินนะ
เฮ้ยขอขอที่ไว้หน่อย
พอแล้ว พอแล้วนะ